หลายท่านอาจยังไม่รู้ ว่าเหรียญห้าบาทในรัชกาลที่เก้า มีทั้งหมดกี่แบบกี่บล็อก และแบบไหนที่มีราคาซื้อขาย ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสมฤทธิ์ Channel ช่องนี้รับซื้อเหรียญกษาปณ์เหรียญโบราณ เหรียญหายาก และธนบัตร สำหรับเหรียญห้าบาทในรัชกาลที่เก้า มีด้วยกันทั้งหมดสองแบบสองบล็อก แบบแรกคือเหรียญพระเศียรใหญ่ เหรียญพระเศียรใหญ่จะเริ่มผลิตตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ และแบบพระเศียรเล็ก จะผลิตตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฟังดูก็แปลกๆ ทำไมเหรียญห้าบาท มีทั้งพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่ สำหรับเหรียญพระเศียรเล็กจะเริ่มผลิตตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จะมีรูปลักษณะ ดังนี้ ผลิตตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเริ่มเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนถ่ายมาเป็น เหรียญพระเศียรใหญ่ เหรียญพระเศียรใหญ่เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ สาเหตุที่ทำให้มีสองแบบสองบล็อกคือเป็นปีพศที่มีการเปลี่ยนผ่าน รูปแบบของเหรียญ จึงทำให้มีการผลิตขึ้นมาสองแบบ แบบแรกพระเศียรเล็กมีขบวนการผลิตอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ล้าน สี่แสนหกหมื่นสามพันสองร้อยเหรียญ และแบบพระเศียรใหญ่ มีกระบวนการผลิตอยู่ที่ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน สามร้อยเหรียญ เหรียญทั้งสองแบบนี้ก็มีลักษณะที่คล้ายกัน คือ เหรียญจะมีลักษณะแบบ พระเศียรกลับ หรือที่เรียก ด้านหัวกับด้านก้อย จะสลับกัน ลักษณะดังภาพ นี่เป็นปกติของเหรียญกษาปณ์ที่เราใช้ กันเป็นประจำ คือมีทั้งด้านหัวด้านก้อย ตรงข้ามกัน และเหรียญที่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ คือเหรียญแบบพระเศียรใหญ่ สำหรับท่านใดที่มีเก็บ เหรียญไว้ ก็สามารถ ส่งรูปมาประเมินราคา กับช่องได้ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ หรือเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็จะมีราคา มากกว่าเหรียญที่ผ่านการใช้ ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถติดต่อได้ทางอีเมลของช่อง ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ